สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้กะสิพาพี่น้องไปหาหอยแครงละจ้าที่บอกไว้ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะจ้าเนาะคลิปที่แล้วพาพี่น้องไปหา หอยแมงภู่หอยนางรมหอยจุ๊บหอยขมหอยหวานมาแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าหกโมงกว่าจ้าน้ำกะสิลง ยายหวีว่า มื้อนี้ยายหวีต้องได้หอยไปแท้ๆจ้าคลิปที่แล้วบ่ได้หอยแต่อีตนอ่ายายหวีเนาะจ้าเนาะ กะสิมาแก้ตัวจ้า รับรองจ้าตามยายหวีมาเลยจ้าเก็บหอยกันจ้า นั่นเลยจ้าสามคนคนไทย หอบไปจ้าเบิ่งดู ผู้ละสิบโลได้จ้าเพิ่นได้หลายเพิ่นเพิ่นก็เลยเปล่ากลับบ้าน มาเบิ่งอันนี้บัดที่นี้จ้า วันนี้คนไทยมาหาหอยแครงกันจ้า ข้ามน้ำข้ามทะเลมาพ้อกันจ้า คนอุดรขอนแก่นสารคาม อยู่ต่างจังหวัดจ้าเพิ่นได้พามาเก็บหอย ก็เลยพาเพิ่นมา ได้อยู่ดอกจ้าผู้ละสิบโล มื้อนี้ ยายหวีกับพึ่งกัน เก็บขึ้นมาจ้าก็เลยมาถ่ายคลิปก่อน ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า ว่า คนไทยไปอยู่ที่ไหนก็บ่อดตายจ้าขยันทำมาหากินเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวยายหวีสิลงไปเก็บนำเพิ่นจ้าเก็บมาได้รอบนึงจ้าวังห้ากิโลนี่แหละ ขยันหลายได้หลายมื้อนี้จ้า มื้อนี้กะพอแค่นี้ก่อนละจ้าสำหรับคลิปนี้ยายหวีหมานเด้อจ้ามื้อนี้สิบัง ห้าโลได้อยู่ดอกจ้าเจ็ดเจ็ดโลเนาะหนักหนัก ประมาณห้าโลจ้า เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งใกล้ๆเนาะจ้า สวยๆจ้า งามๆสวยๆมีแต่ตัวใหญ่ๆจ้า นี่ละเนาะจ้า มื้อนี้ให้หมานหลายเพราะว่าเราก็มากันหลายคนจ้ะม่วนๆจ้า ก็ประมาณสองทุ่มแล้วเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้ยายหวีก็ขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับกดไลค์ กดแชร์ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า แต่คำว่าขอบคุณขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกประการยายหวีกลับบ้านก่อนนะจ้า บ๊ายบายจ้า